ใครที่กำลังมองหาร้านเกม Free Fire ร้านเติมเพชรแต่โคตรจะถูก แล้วปลอดภัยที่สุดในประเทศไทยไทยไทย ต้องที่นี่เลยเพจพี่เจมส์ลาฟาเพจดังระดับแสนคน แต่คนซื้อไม่มีเลย ขายมานาน ขายมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีจนกะหรี่ถามหา แล้วพี่เจมส์เขาก็ยังรับซื้อรหัสราคาร้อนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังอยากซื้อ หรือกำลังคิดจะขายกำลังหาตังค์โดยไม่ต้องไปปล้นธนาคาร แนะนำที่นี่เลย เพจเจมส์ลาฟาลิงก์อยู่ใต้คลิป
แล้วอันนี้มันรู้ได้ไงว่าเป็นพี่ตังอะ
ก็มีคนเอาไปลง TikTok แล้วดันมีคนดูเยอะเฉยเลย
ไม่หมายถึงไอ้ตัวเนี้ยเหรียญนี้ตัวใหม่ตัวใหม่พี่ตังไม่ใช่เหรอ
ตัวกระเดิม
ก็โดนตัวนี้แหละก็เขาโดนตัวนี้แหละก็ไอคนที่เนี่ยโดนตัวนี้แหละยิงอ่ะ
อ๋อตัวเดิม
เฮ้ยตอนนี้เรื่องทำศพมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากเลยขนาดเกมมันยังมีระบบทำศพมาให้มึงเลย
ใช่
เออ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
มันก็กลายเป็นเรื่องปกตินะ
เออก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติไม่มีใครเชิญพี่ตังพี่ตังก็เคว้ง
เคว้ง <laughs> ไม่ทางแล้วอุตส่าห์ไอ้เหี้ยจะมาทำหากินทางนี้หน่อย
ดาว
ไอ้ไม้หลัง
อืม
เปล่า
วู้
วู้ฮู
เหลือจู วู้โอ้ยเหี้ยแม่งเล็งกูก่อนเลยไม่เล็งพี่ตังวะพี่ตังหลังโอ้ทีมก็จะเข้ามายิงเฮ้ยมันจะซ้ำผมเฮ้ยเฮ้ยหลังเฮ้ยตัวไหนวะ
้
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าเฮ้ยโดนไป100
เฮ้ย เฮ้ยพี่ตังพี่ตังพี่ตังช่วยผมก่อน โอ้โคตร
ไม่อยากจะพูดว่ะเห็นเป็นพี่
เพื่อนกูโหดไอ้เหี้ยโด
อุ้ย
เอาเฮ้ยคนดีๆมีมากมายไม่ชุบเว้ย
โอ้
เออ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 เอาสรุปรอดหมดกูตายคนเดียว
โอ้ย
โอ้ลงไป
<laughs>
ยิงลุมยิงลุมยิงเออยิงศพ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 เอ
โอ้โหดองดองตบแบบดอง ตบแบบดอง
อ ไอ้เหี้ยศพกองมันกลุ่มเลยสัตว์ยิงคุ้มอย่างเงี้ย
พี่ด้าไม่ยิงไงยืนนิ่งกริบเลย
เออไอ้ตาไอ้เหี้ย
ไม่ยิงที่อะไรกูยังไม่ทันไอ้สัตว์ลองเป็น PB ดิ
<laughs>
เออไปทำคอนเทนต์ PB ซ้ำศพบ้างปะอ๋อแล้วก็โดนด่าไปยิงศพนักแข่งเลยเอาปะล่ะ
แล้วเขาจะระบบทำศพไหมพี่อ่ะ
ไปยิงศพนักแข่งเลยตัวร้อนเลยเชื่อกูว่าล่ะ
เดี๋ยวกูโดนอีกอะต้องเอาตัวอื่นไปที่ไม่ใช่ตัวกูอะ
เออ
นี่ไง3-2เทสไงไม่โดนแน่นอนโดนแบน
พวกมึงไม่ต้องยิงเดี๋ยวกูยิงคนเดียว
อุ้ยเอ้าเราไม่มายิงกูได้ไงตังค์ไม่ยิงมึงอ่ะ
เอาไอ้เคียแล้วมาไงออกข้างๆ ครับ
ไอ้เหี้ยมันยิงกูมาหากูไม่โดนเลยตังค์
ยังดำ
ตังมือถือเองได้ไงอะ
ยังดำดำเมมเบอร์ยังดำ
ตังหลังมาหลังมาหลังมา
ยังดำ
ไม่เป็นไร
หลังมา
ดำเมมเบอร์
ขอเต้นก่อนเต้นสำคัญที่สุด
อีกตัวหลังอีกตัวชุบอยู่หลังชุบอยู่
เอ้ยมันชุบมันชุบมันชุบเดี๋ยวมันชุบ
ชุบหลังไอ้บอ
ยังดำเมมเบอร์ พี่ตังดูไอ้ตัวเดียววิ่งเข้ากระดังไปแล้วมั้ง
ครับไอสัตว์เป็นแม็กละ
ไอ้ไม้ตรงกูไม้ตรงกูไม้ตรงกูตรงกู
ปืนพี่แกที่ แล้วดูที่ปืนที่พี่แกไปยิงไหนนี่
ก็ไม่อยากซื้ออ่ะเก็บเอาทำไมอ่ะเนี่ย
เซนเกอร์เซนมู
เก็บเอา
เออมันเก็บมาเผื่อด้วยนะเก็บมาเผื่อด้วยเก็บมาเผื่อด้วย
เซนมูเซนมู
รวยอ่ะเก็บเอาเอง
โดนกูเซนมูไปดิเหี้ย
ไอสัตว์ สายเหี้ยเลย
เกมนี้ไม้ออฟก็อดน่ะลงอย่าไปว่าเขาน่ะเกมเดียวอ่ะ
ไฮไลท์อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวแม่งร้องแล้วฝั่งนู้นเอาโปรมาแบกแรงบอล ยังดำยังดำ
ข่วยเอ้ย
พี่ไม่ตายพี่ไม่ตามเก่งเก่ง
ไอ้มาเต้น กูไม่ดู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 ไอ้สัตว์กูไม่ดูไอ้เหี้ยมึงทำไรกูหมอบกูหมอบกูไม่ดู
มึงเต้นแต่พี่กูก็เต้นแต่เพื่อนมึงเอามาดิเว้ยยังดำยังดำ
เออเดี๋ยวเพิ่มมาดิเออ เอออันนี้อันนี้อันนี้ โอ้ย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 โดนโอ้ยโดนน่ะ
เฮ้ย
วิ
โอ้โหเต็มหัว
โอ้โห โอ้โห
น็อก
อย่าโดนยิงศพไอ้เหี้ย
โอ้
เอ้าเหี้ยแบตจะหมด โอ้โหสี่ตัวพี่ช่วยผมด้วย
เนี่ย
โคตรเยอะเลย
ไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นกองทัพเลย
คือหวัดดีพี่ชายเลยอะ
คุณดูก็ไม่โดนกูก็เลยไม่ไปหลบ
เดี๋ยวพี่ตังหลังต้นไม้เอาดิ
ยังไม่โดน
โหในบ้านเจ็บจัด
ไม่เจ็บ เฮ้ยแม่งซ้ำกูว่าแม่งไม่เต้นว่ะไม่เฟี้ยวเลยอะนายอะดูพี่ตาเล่นด้วย ไอโอลิกนี่เข้าโคโน่เต็มไม่ถ้ามันกลางโลกเงี้ยพี่ต้องวิ่งเข้าโลกมันไม่งั้นพี่ยิง
เอ้า อ้าวแล้วทำไมมันยิงออกมาได้อะ
อ้าวก็มันเทพไงมันยิงได้มันยิงจากข้างนอกได้แต่ยิงจากข้างในเข้าไป
มีตังอยู่ข้างนอกตัง
ยิงจากข้างในไปข้างนอกไม่ได้
ไอ้ยิงจาก เออนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยอ๋อคือยิงถ้าเกิดคนกลางอ่ะยิงได้
โอ้โหเหี้ยเอ
ใช่ใช่คนอ้ยู่ตรงกลางอะยิงได้แต่คนอยู่ข้างนอกอะยิงไม่ได้
ย กูโดนยิงศพไอ้เหี้ยเฮ้ยเขาตั้งใจเล่นแล้วนะมึงดูดิฝั่งนู้นดู
แล้วทีมเราเมื่อไหร่จะตั้งใจอะ
ดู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  ดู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 
พี่ต้าอัดตัวไปพี่ถ้าเป้าบานพี่ก็หยุดยิงแค่นั้นแหละ
ทำไมไม่ออกมาเลยใช่ไหม
ไอ้ไม้มันไม่ออกว่ะไอ้เหี้ยมันต้องเดินดันลงไปนะเนี่ยลงไปข้างล่างนี้
ได้เลยเดี๋ยวคนเก่งไปเองเตรียมยิงเลยพี่ต้าโดดลงไปเลยโดดไปเลยพี่โดดลง
ตาเดินไปไอ้ไม้เลยเดินไปไอ้ไม้เลยวงมันบีบเราแล้ว
เออโดดลงไปเลยนั่นแหละสวย
คอนเทนเนอร์ได้
เดี๋ยวปาระเบิดให้เดี๋ยวปาระเบิดให้พี่ต้า
ใช่ใช่ข้างหลังเนี่ย
ดาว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 แล้ว
เออ
ที่ mark ดาวที่ mark ดาว
เอาชุบไม่ได้
สามตัว
เฮ้ยมันชุบอยู่มันชุบอยู่อยู่ไอ้
ชุบอยู่
พี่ต้ายืน
เหี้ย
ระเบิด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 
ตรงนี้ก่อน
โอ้โหไอ้สัตว์
มาดันมายังถ้าดันมาแล้วบอก
สองตัวอยู่สองตัวที่
อย่าง
mark สองตัว
พี่ต้าเดินชี้ได้วอลมาเลยมันชุบทะลุกำแพงได้เกมเนี่ยโคตรดีอ่ะ โอ้แม่งอยู่ครบลีขี้อ่ะ
เออมันเจ็บแล้วเจ็บไปสองแล้ว
ต่อไปเรื่อยเอาให้มันเจ็บมากที่สุดอ่ะ มันลืมกินข้าวมาไปเลยมันไม่ได้
เอ้าควยเอ้ยโดนฝั่งมึงยิงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรผมเอง
ข้างบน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 
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งหลุดโอ้ข้างบน ข้างบนดาวข้างบนดาว
เฮ้ยใกล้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 
ดาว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 โอ้ยเหี้ยแม่งยอมออกวงมายิงอ่ะ
อ้า เออ
ไอ้เถอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันลงทุนแค่ไหนมันกระโดดออกวงมายิงผมเลยพี่ตังคุณรู้แค่นี้พอถ้าพี่ตายก็สุดยอดจีเลยเตรียมรอผมด่าได้เลย
อุ้ยเฮียเอ้ยสัตว์
เกมนี้โยกยิงไม่ได้พี่ไม่งั้นกระสุนมันไม่ตรงใช่ใช่
เหรอ
เรียบร้อยแพ้เฮีย
พี่ต้องยืนนิ่งๆยิงเลยอ่ะยืนนิ่งๆแล้วก็ลากขึ้นอ่ะ
แพ้ไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่อย่าดูถูกพี่ต้าดิ
ศูนย์คิวไอ้เหี้ย
เนี่ยลากหัวไปเลยลากหัวมันลากขึ้นลากขึ้น
ไอ้ขัดเย็ดแม่
ยิงแล้วลากเมาขึ้นอ่ะยิงแล้วลากเมาขึ้นอ่ะ
เฮ้ยซ้ายมา ไม่ต้องสโคบไม่ต้องสโคบ
โอ้โหเฮียแม่งไม่ตาย
เรียบร้อยล่อไปให้มันด่าวิล่อให้มันด่า
เอาไปให้มันด่า อะไรเนี่ยได้ขอเป็นเพื่อนกับคุณไอ้เหี้ยตึงสุดขอเพื่อนกูไง
เอาแล้วออกไป
เอาละ
เอาแล้ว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 
ออกไปให้ด่าออกไปให้ด่า เดี๋ยวเปิดเสียงฟัง ได้ยินขอเขาร่วม
FC ครับ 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 FC
โอ้ยเยอะ
ครับบอก
โอ้พี่ตังโอ้ตัง
โอ้ FC ครับ FC ครับ
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะโดนด่าเลย
โอ้
พี่ตัง
คือมันรู้จักเห
นะ
พี่
รอ
คนดัง คนดังก็อย่างเงี้ยแหละ
พี่ตัง stream อยู่พี่
stream อยู่ครับ stream อยู่ครับ
เนี่ยว่าแล้ว พี่ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ติดตามตลอดครับพี่ดูทุกคลิป
นึกว่าจะโดนด่าแล้วไอ้เอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเจอกันครับผม
คลิป เออพี่ โอเคโอเคพี่
ครับ
โอเซนมูเลย แบบเกิดเปิดมาปุ๊บว้ายเพ อะไรพวกเนี้ย
เออ เออแบบอู้แพ้อะไร
ยิงศพแล้วแพ้เว้ย